ยุคนี้มันฝืดจริงๆ นี่ ขนาดห้างดังประกาศเซลล์ คนยังไม่มีเงินที่จะไปช้อปปิ้งเลยท่านผู้ชม นี่ฮะ โอ้ ขนาดเซลล์นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เซลล์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห นะ เออ แต่ว่าตัวนี้มันเซลล์จริงๆนะครับ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็มีนะช่วงเนี้ยที่โลตัสอ่ะนะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไอ้พวกน้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยา อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น้ำยาซักผ้าอะไรพวกนี้ หนึ่งแถมหนึ่งนะ แอดมินยังเห็นโล่งเลย คนยังไม่ไปซื้อเลยอ่ะ นะครับ เออ นะ แบบปกตินี่คนต้องไปแห่ลุมซื้อนะ แต่ตอนโอ้โห ไม่มีคนเลยเงียบ นะครับ แล้วในห้างนี่ไม่ต้องพูดถึง มันเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยนะท่านผู้ชม ส่วนมากก็เป็นรองเท้านะ เป็นรองเท้า เป็นเสื้อผ้า เป็นแก้ว เป็นอะไรก็จุกกระจิก เป็นจาน เป็นชามอะไรอย่างเงี้ย นะ คนไม่มีกำลังซื้อไง มันของมันก็จุกกระจิกอ่ะ มันไม่ใช่ของใช้จำเป็นอ่ะ ใช่ไหมฮะ เออ เอ่อ วันก่อนแอดมินก็ไปเดินฟิวเจอร์มา โอ้โห รองเท้านี่ลดเยอะมากนะ ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ แต่แอดมินก็ไม่มีตังค์ซื้อเหมือนกัน <laughs> นะครับ เออ ไปได้ไปจับจับมองมองดูอย่างเดียวนะ ไม่มีตังค์ซื้อ เออ ก็อยากจะได้รองเท้าใหม่อยู่เหมือนกันแหละ แต่ว่าไม่มีตังค์ นะครับ ลดขนาดลดราคาเหลือเป็นพันกว่าบาทนะ จาก สองพัน ก็เหลือพันกว่าบาท นะ เออ ก็ไอ้คู่เดิมมันยังพอใส่ได้หรือ ก็ใส่ไปก่อนนะครับ ถึงจะปวดปวดเท้าหน่อยก็เถอะนะ อืม เนี่ยฮะ เนี่ยกำลังทรัพย์กำลังคนมันไม่มีไง กำลังคนที่จะซื้อมันไม่มีไง นะ เงินไม่หมุนไง เออ เนี่ย ถ้ามีลุงตู่คนละครึ่งอะไรมันก็ยังพอว่าใช่ไหม เงินมันยังคนระดับกลางระดับล่างเนี่ยคือแบบ ไม่มีเงินนะครับท่านผู้ชม ส่วนคนระดับระดับบนๆน่ะ เขามีเงินอยู่แล้วอ่ะ เขาไม่เดือดร้อนหรอก ใช่ไหม เออ แต่คนระดับล่างระดับกลางนี่คือแย่มากๆตอนเนี้ย นะ ยิ่งแย่ไปแล้วก็ยิ่งแย่ไปใหญ่ นะครับ เออ นะ โอ้โห เนี่ย ท่านผู้ชมดูสิ ขนาดอยู่แค่ปีเดียวนะ คนยังแย่กันขนาดนี้ นะ ถ้าอยู่สี่ปีนี่มันจะเงียบ มันจะปิดกันกี่ กี่ห้างอะนะ เออ นะครับ ห้างนี่ก็โอ้โห เห็นข่าวทุกวัน ทุกวันว่า ห้างปิดแล้ว ทยอยปิดแล้ว ห้างนั้นห้างนี้ปิด ไอ้ส่วนห้างเปิดใหม่ก็นี่ก็ใช่ว่าจะไอ้นี่นะ เออ ก็ใช่ว่าจะคนเยอะนะ ก็เงียบเหมือนกัน นะครับ อืม มีแต่ทยอยเงียบ ทยอยเงียบ ทยอยเงียบไป เออ เอ้ย จะอยู่กันได้สักกี่วันกี่เดือนเนาะห้างนี่เนาะ นะครับเออ เซลล์แล้วเซลล์อีกคงสงสัย อ่าต้องรอให้เซลล์สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน <laughs> ถ้าเซลล์สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออเดี๋ยวจะไปซื้อหน่อย นะครับจากจาก หนึ่งพัน เซลล์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งร้อยเออจะไปซื้อหน่อย นะตอนนี้เซลล์แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ เออ นะครับ ยุคนี้นะปิดสวิตช์สามปอตอนนี้ แหมมันได้ผลจริงๆว่ะปิดสวิตช์สามปอตอนนี้ปิดสวิตช์กันทั้งประเทศแล้วตอนนี้ นะครับเออ นะ โอ้ย แย่แย่แย่นะ เออ พ่อค้าแม่ค้าก็เงียบตอนนี้นะครับก็นั่งเหงานั่งหลับกันตอนนี้ นะบ่นกันทั้งประเทศแล้วตอนนี้นะ เออ โอ้ท่านผู้ชมเออ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ